ไม่ได้น่ากลัวเหมือนในหนังแม้แต่น้อยนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ภาพยนตร์ที่โอ้โห fever มากและกำลังจะทะยานสู่500ล้านในเร็วๆนี้ผมว่านะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อครับและที่สำคัญคือต้องเตติติผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ยดังมากครับเดินสายออกรายการเป็นว่าเล่นนะครับหลายคนชื่นชมในความสามารถของเขาเพราะทั้ง กำกับเขียนบทนะครับและเห็นว่าตัดต่อถ่ายภาพอะไรเองด้วยโอ้โหนี่เป็นผู้กำกับที่ทำนะครับคนเดียวเนี่ยครบทุกบทบาทเลยเดียวโอ้โหคนอื่นจะตกงานนะครับสำหรับในภาพยนตร์อีกคนนึงก็คือผีใบข้าวนะครับในเรื่องนี้ก็คือเป็นแสดงเป็นผีนะครับแต่ในชีวิตจริงในโลกของความเป็นจริงครับไม่ได้น่ากลัวเหมือนในหนังแม้แต่น้อยครับเนี่ยครับคุณแพมมี่สุธิดาบัวติก คนที่รับบทเป็นผีสาวใบข้าวนะครับในภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าฝีไม้ลายมือในการแสดงเนี่ยทำเอาหลายคนเนี่ยชื่นชมเหมือนกันนะครับเนี่ยครับคนที่รับบทก็คือคุณแพมมี่สุธิดาบัวติกเธอปรากฏตัวบนจอครั้งแรกครับในไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.1 และก็ 2.2 ก่อนจะมาโด่งดังกับบทตัวละครใบข้าวหญิงสาวที่เสียชีวิตจนทำให้แฟนหนุ่มในเรื่องที่ยังทำใจไม่ได้เนี่ยต้องพยายามทำทุกทางเพื่อติดต่อวิญญาณของเธอในโลกหลังความตายนั่นเองครับนี่ครับสำหรับแพมมี่สุธิดาเกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2538 นะครับปัจจุบันเธออายุ 28 ปีจบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลจังหวัดอุดรธานีในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์ธุรกิจก่อนจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับนี่ปัจจุบันคุณแพมมี่นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วเธอยังมีผลงาน cover เพลงต่างๆลงในช่อง YouTube ของตัวเองและยังตระเวนแสดงคอนเสิร์ตเธอยังเป็นผู้จัดการของนักร้องลูกทุ่งดังขวัญใจสาวๆอย่างการทัศนะอีกด้วยก็คือเพลงโอมสิทธิจำกันได้เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งทั้งแกร่งนะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยหวังว่าจะได้เห็นเธอบนหน้าจออีกต่อไปเรื่อยๆในจักรวาลไทบ้านครับ